อย่างเช่นคุณฝาก 1,000 บาทนะครับ คุณจะได้ถึง 3,000 บาทในพอร์ตเลยทีเดียวนะตัวนี้นะครับเป็น Script ที่เอาไว้เทรดโดยเฉพาะนะครับ สามารถที่จะสร้างกำไรให้กับคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าเรียนรู้วิธีการใช้งานได้อย่างจริงจังนะครับ อันนี้ถ้าจะ win แล้วเหลือแค่ 13 วิเท่านั้นนะครับ เราดูกันนะ2 1ไปนะครับ กดขึ้นตามนะ นี่ win เรียบร้อยนะครับ 3 ไม้แล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ ผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเทรดเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีอะไรพิเศษแน่นอนครับ วันนี้เราจะมีการแจก Script กันนะครับ Script ตัวนี้นะครับเป็น Script ที่เอาไว้เทรดโดยเฉพาะนะครับ สามารถที่จะสร้างกำไรให้กับคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าเรียนรู้วิธีการใช้งานได้อย่างจริงจังนะครับ Script ตัวนี้นะครับเรียกว่า VWAP นั่นเองนะครับ VWAP ย่อมาจาก Volume Weight Average Price นั่นเองนะครับ เป็นราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักตามปริมาตรนะครับ ตัวนี้เขาจะมีการคำนวณนะครับว่าจุดเข้าจุดซื้อจุดขายต้องเป็นจุดไหนบ้างนะครับ ซึ่ง Script ตัวนี้ง่ายมากนะครับ เพียงเราใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะรอจังหวะที่ควรซื้อหรือควรขายนะครับ มันก็จะมีลูกศรมาให้เรานะครับ เราแค่กดตามนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการกดตามเทคนิคในการเข้าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ บอกเลยครับ ใครสนใจนะครับ สามารถใช้งานได้ฟรี เพียงทักเข้าไปใน Line ID ตรงนี้นะครับ ที่บอกไว้นะครับ ด้านล่างนะครับ Line ID AP Techlife มี @ ด้านหน้าก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเข้าไปก่อนนะ มาตอนนี้นะครับไปที่หน้าจอนะครับ ผมนะครับจะใช้โบรกของทาง Exnova นะครับ เพราะว่า Exnova เนี่ยเป็นโบรกที่ได้มาตรฐานนะครับ เราจะใช้ Script ซึ่งเป็นของทางโบรก Exnova นะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าสามารถที่จะทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมจะ test ประมาณ 5 ไม้นะครับ 5 ไม้ โดยที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้กราฟแท่งเทียน 1 นาทีนะครับในการเทรดนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียนาฬิกาเกินไปไม่ใช่ดิเสียเวลาเกินไปนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมเปิดคู่เดียวอาจจะช้าไป ผมจะเปิดสัก 6 คู่นะครับ มา ตอนนี้เป็นเวลา 6:13 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด 6 คู่นะฮะ ผมเลือกไปที่ Option Digital นะฮะ ตอนนี้ผมเปิด หรือเปิด EU ก่อนนะ เดี๋ยวผมเปิดเป็น 6 คู่เงินก่อน จะได้เห็นกันเต็มๆเลยนะครับ ถ้ามีคู่ไหนมาเนี่ยนะครับ ผมจะกดตาม วิธีการกดนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมเปิดเต็มๆสักหนึ่งคู่ก่อนดีกว่านะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคู่ EJ นะครับ วิธีการเข้านะครับ เราไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยครับ รอลูกศรอย่างเดียวนะครับ โดยวิธีการเข้าเนี่ยนะครับ มันจะมี2เส้นเนาะ เป็นเส้นถ่วงน้ำหนักซึ่งเขาคำนวณมาของเขานะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เรารอเพียงมีสัญญาณนะครับ เมื่อมีสัญญาณอย่างแท่งนี้นะครับ สัญญาณมานะครับ เราจะกดนะครับ หลังจากที่สัญญาณชี้แท่งนี้แล้วและแท่งนี้ปิดนะครับ เราจะกด follow ขึ้นนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ แท่งนี้ก็ win เห็นไหมฮะแต่ว่ามีโอกาสที่มันจะลงเหมือนกันนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะทำการทบไม้1ครั้งนะครับสมมุติแท่งนี้ไม่ชนะผมจะทบอีกแท่งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการ แก้ไขนะครับไม้ที่เสียราคาไปนะครับแต่ว่าจะทบแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะนั้นผมจะเทรด2ไม้นะครับในการเบิ้ลนะครับถ้าเกิดว่าไม้ที่3ผมจะไม่ทบแล้วนะฮะผมจะปล่อยไปนะครับเพื่อเป็นการ ลด ทุนนะที่สูญเสียนะครับเดี๋ยวผมจะลอง backtest ให้ดูนะ ลองดูแท่งนี้ครับอย่างอันนี้นะอันนี้มันขึ้นเห็นไหมแล้วเรากดขึ้นเห็นไหมครับแท่งนี้เราแพ้แต่ถ้าเกิดเราทบเนี่ยเราก็จะ win นะครับซึ่งอัตราถ้าเกิดเรามีการทบเนี่ยเราจะมีโอกาส win นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทบเลยเนี่ยเรามีโอกาสแพ้นะครับ อย่างอันนี้นะครับลงนะครับแต่ว่ามันไม่ลง มันมาลงแท่งนี้เห็นไหมเราทบสัก2ครั้งเนี่ย กำลังดีนะครับ อันนี้นะครับขึ้นเห็นไหมแต่อันนี้ลง อันนี้ก็นะครับอยู่ที่ราคาแหละนะถ้ากดดีก็น่าจะ win นะถ้ากดไม่ดีก็นะครับอาจจะไม่ loss ได้นะครับตรงนี้นะครับอย่างมันเทียบอันนี้นะครับขึ้นนะฮะแต่อันนี้ loss เลยเห็นไหมอันนี้ loss เลยนะครับเปอร์เซ็นต์มันก็คงไม่ได้ 100% นะครับสำหรับ Script นะฮะซึ่งทุกๆ Script มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่อันเนี้ยเป็นไงฮะ win เลยเห็นไหม อันนี้ก็ win เลยนะครับ อันนี้ก็ win เลยเห็นไหม ทุกๆอย่างไม่แน่นอนครับแต่ว่าเราลองมา test กันดูดีกว่าว่าสัก5ไม้เนี่ยเราจะ win สักกี่ไม้นะครับมาผมจะเปิด6คู่เงินนะครับ การใช้ Script เนี่ยต้องรอนิดนึงนะครับเฝ้าระวังนะครับว่าอย่างอันนี้นะอย่างอันนี้นะ มันขึ้นมานะ อ๋อผมจะกดลงแท่งนี้ทันไหม ผมกดลงแท่งนี้นะ เมื่อกี้อันนี้มันไม่ win ไปนะมันไม่ win ผมจะลงแท่งนี้ดูนะครับถือว่าเป็น ไม้ทบแล้วกันนะแต่คือไม้แรกของเรานะ รอดูมีสัญญาณอีกไหมนะครับอันนี้มีสัญญาณขึ้นนะ อันนี้เหมือนจะ win นะผมปล่อยทิ้งแล้วนะครับอันนี้ทั้งหมดแท่งผมจะกดขึ้นนะเช็คดูให้ดีนะครับ1นาทีนะครับ2 1โอเคนะครับ อ๋ออันนี้มันเป็นแท่งเดิมอยู่นะ <coughs> กดพลาดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าขอให้มันขึ้นไปแล้วกันนะครับขอให้มันขึ้นไปนะครับมันต้องรออยู่ที่30วิมันถึงจะขึ้นแท่งใหม่นะครับ ผมรีบดูไปนิดนึงอันนี้ถ้าจะ win แล้วเหลือแค่13วิเท่านั้นนะครับอันนี้ขอให้ win ไปด้วยแล้วกันนะครับ รอดูมีสัญญาณอีกไหมอันนี้มีสัญญาณนะ GJ นะ GJ นะครับผมจะรอกดนะ กดนะครับอันนี้ win ไหม win ไหมwin ทั้งคู่เลยนะครับ win ทั้งคู่เลยนะครับอันนี้รอดูนะจะ win ไหมนะครับจะ win ไหมนะครับโอเค ดูเหมือนตลาดจะเป็นใจนะเนี่ย อันนี้เหมือนน่าจะ win นะเดี๋ยวรอดูก่อนว่า win ไหมนะครับ win ไปแล้วนะครับ 2-3 ไม้แล้วนะ นะครับ อันนี้โอ้โหอันนี้ไม่ทันอันนี้ไม่ทันนะครับอันนี้ขึ้นไปแล้วนะอันนี้ขึ้นไปแล้วครับอันนี้ขอให้ win นะครับ ขอให้ win เลยนะฮะถือว่าถ้าตลาดวิ่งดีนี่ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้น่าจะ win นะเนี่ยนะครับอันนี้เรา win ไป1ไม้2ไม้แล้วนะ3ไม้นะเดี๋ยวเรารอดูนะโอ้โหถ้านี้กดทันนะ4ไม้แล้วนะครับ4ไม้นะครับ น่าจะสวยอันนี้มีขึ้นอยู่นะลูกศรเมื่อกี้แวบๆนะแวบๆนะผมเตรียมกดนะครับเตรียมกดนะตั้ง1นาทีนะครับถ้าเหลืออยู่ประมาณ31ผมจะกดนะครับอันนี้ถ้าจะ win แล้วแหละนะครับอันนี้หมดอันนี้ก็ต่อเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูกันนะครับ รอดูกันนะ2 1ไปนะครับกดขึ้นตามนะ อันนี้ win เรียบร้อยนะครับ3ไม้แล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะครับเดี๋ยวเรารอดูกันครับบริหารความเสี่ยงนะครับจริงๆอาจจะไม่ต้องเทรดถึง5ไม้ก็ได้นะถ้าคุณพอใจ3ไม้คุณก็พอนะฮะเพราะว่าตลาดนี้มัน มีความเสี่ยงเยอะนะครับถ้าเกิดว่าคุณพอใจคุณต้องรีบออกนะครับอันนี้เป็นไงลงแล้วนะครับสำหรับแท่งนี้ ครับตอนนี้ต้องวิเคราะห์แล้วแหละบางทีอาจจะไม่ต้องทบก็ได้นะครับอาจจะมีความเสี่ยงนะ ผมดูจากทรงแล้วเนี่ยเหมือนอาจจะกลับตัวนะ อาจจะกลับตัวหรือเปล่าเนี่ย จะทบดีไหมเดี๋ยวผมขอรอดูก่อน เดี๋ยวรอดูอันนี้มีไหม นะครับผมขอ test ตามระบบแล้วกันนะ test ตามระบบจะได้รู้นะครับว่ามันจะ win หรือมันจะ loss นะครับ ยังไงก็เหลืออีก15วินะครับ อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วนะครับรอดูว่ามีสัญญาณอีกไหมนะ ตอนนี้นิ่งๆนะครับกราฟค่อนข้างจะเหมือนกันหมดนะอันนี้ขึ้นนี่ขึ้นเดี๋ยวรอดูอันนี้เดี๋ยวกดอันนี้นะ อันนี้เตรียมทบเตรียมทบ เอ้ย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 นี่กดขึ้นกดขึ้นโอเคนะครับอันนี้กดขึ้นแล้วนะกดขึ้นแล้วนะ อันนี้ผมทบไปนะครับโอ้อันนี้สงสัยร้อนแน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่1นาทีก่อนมันชอบวิ่งไป5วิ โอเคนะครับเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนบางทีไม่ยอมเปลี่ยนนะตลกมากเลย ปล่อยไปก่อนนะ อันนี้เหมือนจะลงเหมือนกันนะเนี่ย ผมลองดูดิ จริงๆอาจจะต้องดูเทรนด์นิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะบางทีมันก็ ค่อนข้างจะเหวี่ยงแรงนะครับ1นาทีแต่ถ้าเกิดเหตุเป็น5นาทีผมว่าน่าจะค่อนข้างจะเสถียรกว่านี้นะครับ ผมจะรอเบิ้ลนะถ้าเกิดว่ามันไม่วินไม้นี้นะ อันนี้คงก็ต้องปล่อยแล้วนะครับถ้า loss ก็คือ loss นะครับ แต่มันลงมันก็ลงเหมือนกันเลยนะฮะไอ้นี่ลงนี่ดึงนี่ลงตระกูล E เหมือนกันอีกนะครับ เดี๋ยวผมรอดูนะฮะ EJ นะครับนิวไว้ก่อนนะนิวไว้ก่อนแล้วรอดูว่าจะ win ไหม EJ ขึ้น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 ไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นโอเคทบต้องทบแล้วนะ ทบไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ loss ไปเรียบร้อยนะครับผมไม่เบิ้ลนะปล่อยมันไปนะครับ อันนี้รอลุ้นกันอีกทีว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะ ขอให้ขึ้นนะครับขอให้ขึ้นขอให้ได้ขอให้โดนนะครับขอให้ขึ้นนะครับ ตะกี้เรา win ไป3ไม้ใช่ไหม loss ไป1ไม้นี่ไม้ที่4ไม้ตัดสินนะครับไม้ตัดสินนะ ว่ามันจะ win หรือมันจะ loss นะครับถือว่าเราจะเทรดอยู่ที่5ไม้นะครับเราจะดูว่าเราจะได้ กันมาเท่าไหร่นะฮะเทรดไม้ละ500นะครับเทรดไม้ละ500นะเรารอลุ้นแล้วครับตรงนี้นะครับเหลืออีก20กว่าวินะฮะเราจะไม่ทบไม้3นะครับ เขาเรียกว่าทบไม้3นั่นแหละนะครับ ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว สวยงามครับสวยงามเหลือแค่10วินาทีนะครับรอลุ้นกันดีกว่านะครับว่ามันจะ win หรือเปล่านะโอ้โหอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนโอ้โหมันก็เหวี่ยงเวียงกันแล้วเนี่ย Win เยี่ยมนะครับสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับสรุปเทรด5ไม้นะครับ win ไป4ไม้ loss ไป1ไม้นะครับผมว่า Script ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าต้องอาศัยประสบการณ์ในการเข้านิดหนึ่งนะครับถ้าสมมุติเราเห็น กราฟเนี่ยนะครับมันเป็นทรงที่แบบคุ้นเคยแล้วก็ดูท่าทางมันจะทำกำไรได้แล้วค่อยกดนะครับ เราจะลองจาก demo ก่อนก็ได้นะครับ Script ตัวนี้แจกฟรีนะฮะแจกฟรีนะครับเงื่อนไขเล็กน้อยเองนะครับคือคุณนะต้องสมัคร Broker Exnova นะครับภายใต้ลิงก์ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับถ้าคุณกดสมัครปุ๊บเนี่ยทักเข้ามาใน Line แอดของ AP Techlife ได้เลยนะครับ @aptechlife นะครับแล้วก็บอกแอดมินนะครับว่านะครับสมัครแล้ว Exnova นะครับสิทธิพิเศษเลยครับคุณจะได้ Script ตัวนี้และคุณก็ยังนะครับสามารถใส่โค้ดนะครับ AP 300นะครับตัวนี้นะครับเพื่อที่จะรับโบนัสนะครับเป็นพอร์ตคูณ 300% นะครับอย่างเช่นคุณฝากไปที่ 1,000 บาทนะครับคุณจะได้ถึง 3,000 บาทในพอร์ตเลยทีเดียวนะครับเอาไว้เทรดแก้มือหรือว่าเทรดทำกำไรเบิ้ลขึ้นอีกได้นะครับสบายๆเลยนะครับต้องบอกว่านะครับโปรโมชั่นโค้ดนี้นะครับไม่สามารถที่จะเอาไอ้เข้าเก่ามาเติมเงินแล้วใส่ได้นะครับหรือว่าไปสมัครจากที่อื่นไม่ได้ผ่านลิงก์นี้นะครับคุณจะเติมแล้วไม่ผ่านนะครับเพราะนั้นคุณก็ต้องสมัครใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ทักแอดมินมาก่อนนะครับเพื่อเช็คนะฮะว่ามันถูกต้องไหมนะครับถ้ามันถูกต้องเสร็จก็โอเคนะครับทำการเติมเงินแล้วก็ทำการฝากเงินเพื่อที่จะรับโบนัสนั่นเองนะครับแล้วก็ขอแอดมินได้เลยนะครับว่าขอ Script นี้นะครับเมื่อคุณทำตามเงื่อนไขผ่านทุกอย่างแล้วนะครับคลิปนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเทรด5ไม้นะครับชนะ4ไม้ครับชอบไหมครับแบบนี้นี่นะครับ VWAP นะครับเรียกย่อว่า VWAP นะครับเป็น Script ตัวหนึ่งของทาง Exnova ซึ่งเอามา support ให้ทุกท่านได้ใช้งานกันฟรีๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับยังไงสนใจก็สมัครใต้ลิงก์นี้เสร็จเรียบร้อยไปที่ @aptechlife นะครับทักหาแอดมินก่อนนะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วค่อยทำขั้นตอนต่อไปนะ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเทรดกับ Exnova นะครับแล้ววันนี้คลิปนี้ไปก่อนนะครับ Exnova กับผมก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
I never really know what's going on. And